สิทธิควรรู้เมื่อไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุและการทำพินัยกรรม ก่อนอื่นเรามาทราบความหมายของคำว่าพินัยกรรมกันก่อนเลยค่ะ
ผู้สูงอายุกับการทำพินัยกรรม พินัยกรรม หมายถึง การแสดงเจตนากำหนดการเผื่อตายในเรื่องทรัพย์สินของตน หรือในเรื่องต่างๆ ที่จะเป็นผลบังคับใช้ได้ตามกฎหมายเมื่อตนตาย พินัยกรรมเป็นการแสดงเจตนาที่ประสงค์ให้มีผลเมื่อตนเองตายไปแล้ว ซึ่งจะยกทรัพย์สินให้แก่ใครก็ได้ หรือให้ผู้ใดเข้ามาจัดการทรัพย์สินอย่างหนึ่งอย่างใดของตนก็ได้ แต่จะทำให้พินัยกรรมนั้นมีผลบังคับไปถึงทรัพย์สินของผู้อื่นที่ไม่ใช่ของตนนั้นย่อมทำไม่ได้ ตัวอย่างเช่น นายแดงทำพินัยกรรมว่า เมื่อตนเองตายจะขอยกที่ดินของนายขาว ซึ่งเป็นพี่ชายของตนให้แก่นางเหลือง ซึ่งเป็นการยกทรัพย์สินของผู้อื่นให้แก่นางเหลือง กรณีเช่นนี้ทำไม่ได้ เพราะไม่ใช่ทรัพย์สินของตน ลักษณะสำคัญของพินัยกรรมคือ เอกสารนั้นต้องมีข้อความกำหนดการเผื่อตายในเรื่องทรัพย์สินของผู้ตายว่าให้ตกเป็นของใคร หรือให้จัดการอย่างไรเมื่อผู้ทำพินัยกรรมตายไปแล้ว หากมีข้อความดังกล่าว ก็เป็นพินัยกรรมโดยไม่ต้องมีข้อความระบุว่าเป็นพินัยกรรมแต่อย่างใด การทำพินัยกรรมอาจไม่ใช่เรื่องการยกทรัพย์สินให้ผู้ใดก็ได้ แต่อาจเป็นเรื่องอื่นๆ ที่ให้มีผลตามกฎหมายก็ได้ เช่น การทำพินัยกรรมว่าเมื่อตนตายไปแล้ว ขอยกปอดให้แก่โรงพยาบาลราชวิถี หรือให้จัดงานศพของตนโดยการเผาภายใน 3 วัน ดังนี้ก็เป็นพินัยกรรมเช่นกันค่ะ ผู้ทำพินัยกรรมได้ต้องมีอายุ 15 ปีบริบูรณ์ จึงมีสิทธิตามกฎหมายในการทำพินัยกรรม หากอายุต่ำกว่า 15 ปีทำพินัยกรรม ถือว่าพินัยกรรมนั้นใช้ไม่ได้ และบุคคลใดที่ศาลได้มีคำสั่งให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถแล้ว ก็ไม่สามารถทำพินัยกรรมได้เช่นกัน หากฝ่าฝืนทำพินัยกรรมขึ้นมา ผลก็คือพินัยกรรมนั้นใช้ไม่ได้ หรือตามกฎหมายเรียกว่าเป็นโมฆะ การทำพินัยกรรมนั้นต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนด มิฉะนั้นไม่ถือว่าเป็นพินัยกรรม พินัยกรรมมีอยู่ 5 แบบด้วยกัน ได้แก่ 1. พินัยกรรมแบบธรรมดา เป็นรูปแบบพินัยกรรมที่นิยมทำกันมาก ต้องทำเป็นหนังสือ จะพิมพ์หรือจะเขียนก็ได้ จะมอบหมายให้ใครพิมพ์หรือเขียนก็ได้ ลงวันเดือนปีขณะทำพินัยกรรม ผู้ทำพินัยกรรมลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือต่อหน้าพยานอย่างน้อย2 คน 2. พินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ ผู้ทำพินัยกรรมต้องเขียนข้อความเองทั้งหมดทั้งฉบับ จะเขียนบ้างพิมพ์บ้างไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่เขียนหนังสือไม่ได้ ย่อมไม่สามารถจะทำพินัยกรรมแบบนี้ได้ และต้องลงลายมือชื่อไว้ด้วย โดยไม่จำเป็นว่าต้องมีพยานก็ได้ พินัยกรรมแบบนี้จึงมีความสะดวกตรงที่ไม่จำเป็นต้องมีพยานรู้เห็นในการทำพินัยกรรม 3. พินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง ต้องไปหานายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตให้เป็นผู้จัดทำให้ โดยผู้ทำพินัยกรรมและพยาน2คนลงลายมือชื่อในพินัยกรรม แล้วนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตจะเขียนรับรองในพินัยกรรม พร้อมประทับตราประจำตำแหน่ง การทำพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง ไม่จำเป็นต้องทำในที่ว่าการอำเภอหรือกิ่งอำเภอ หรือที่ทำการเขตเสมอไป ถ้าผู้ทำร้องขอจะทำนอกที่ทำการดังกล่าวก็ได้ 4. พินัยกรรมแบบเอกสารลับ ผู้ทำพินัยกรรมจะเขียนหรือพิมพ์เอง หรือให้ผู้อื่นทำให้ก็ได้ เมื่อลงลายมือชื่อในพินัยกรรมแล้ว ให้ใส่ซองปิดผนึก และลงลายมือชื่อตรงรอยผนึกนั้น พร้อมทั้งนำพยาน2คนไปให้ถ้อยคำต่อนายอำเภอ หรือผู้อำนวยการเขต เพื่อบันทึกไว้บนหน้าซองเอกสารนั้น โดยให้ผู้ทำพินัยกรรมและพยานลงลายมือชื่อไว้บนซอง และให้นายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตเก็บรักษาไว้ หรือหากบุคคลผู้เป็นทั้งใบ้และหูหนวก หรือผู้ที่พูดไม่ได้มีความประสงค์จะทำพินัยกรรมเป็นเอกสารลับก็สามารถทำได้ โดยให้ผู้นั้นเขียนด้วยตนเองบนซองพินัยกรรมต่อหน้านายอำเภอ หรือผู้อำนวยการเขต และพยานอย่างน้อย2คน ว่าพินัยกรรมที่ผนึกนั้นเป็นของตนแทนการให้ถ้อยคำ ถ้าผู้ทำพินัยกรรมแบบเอกสารลับประสงค์ขอรับไปทันที ก็ให้นายอำเภอมอบให้ไปได้ โดยให้ผู้ทำพินัยกรรมลงลายมือชื่อรับในสมุดทะเบียน 5. พินัยกรรมแบบวาจา ต้องเป็นในภาวะฉุกเฉินเท่านั้น เช่น มีอุบัติเหตุร้ายแรงและใกล้ตาย ผู้ทำพินัยกรรมด้วยวาจาจะต้องแสดงเจตนาว่ายกทรัพย์สินให้ใครต่อหน้าพยาน2คน จากนั้นพยานรีบไปแจ้งวันเดือนปี และข้อความที่ผู้ทำพินัยกรรมสั่งไว้ต่อนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขต ให้นายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตจดข้อความแล้วให้พยานลงลายมือชื่อไว้ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างวิธีการเขียนพินัยกรรม ให้เริ่มเขียนกลางกระดาษว่าพินัยกรรม บรรทัดถัดลงมาให้ระบุสถานที่ที่ทำพินัยกรรม คือเขียนข้อความว่าพินัยกรรมนี้ได้ทำขึ้นที่ไหน บรรทัดถัดลงไปให้ระบุว่าทำเมื่อวันที่ เดือน ปีอะไร ต่อจากนั้น ย่อหน้าถัดไปต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ทำพินัยกรรม ประกอบด้วย ชื่อ นามสกุล อายุ อยู่บ้านเลขที่ ถนน หมู่ ตำบล อำเภอ จังหวัด การระบุรายละเอียดดังกล่าว เพื่อให้รู้ว่าใครเป็นผู้ทำพินัยกรรม และผู้ทำพินัยกรรมมีอายุเกินกว่า 15 ปี ขณะที่ทำพินัยกรรมตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ ข้อความต่อไปให้ระบุว่าจะให้ทรัพย์สินของเราตกทอดแก่บุคคลใดเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้ว ย่อหน้าต่อไปควรระบุว่าขณะทำพินัยกรรมฉบับนี้ ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะปกติบริบูรณ์ดี ตอนท้ายของพินัยกรรมต้องลงลายมือชื่อหรือลายเซ็นของผู้ทำพินัยกรรม และควรวงเล็บชื่อและนามสกุลด้วยตัวบรรจงไว้ด้วย แต่จะพิมพ์ลายมือแทนการลงลายมือชื่อไม่ได้ เมื่อเขียนพินัยกรรมเสร็จแล้ว ก็เป็นอันว่าหนังสือฉบับนี้เป็นพินัยกรรมไปแล้ว แต่หากผู้ทำพินัยกรรมต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขพินัยกรรมที่ทำไว้แล้วนั้น ก็สามารถทำได้ แต่จะต้องลงลายมือชื่อของตน ตรงที่แก้ไข ขูด ลบ ตก เติมนั้นไว้ด้วย เมื่อได้ทำขึ้นแล้วนั้น ผู้ทำพินัยกรรมมีสิทธิ์จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ สามารถยกเลิกได้โดยแก้ไข ฉีก ทำลายพินัยกรรมเสียก็ได้ หรือทำพินัยกรรมฉบับใหม่ ซึ่งหากมีการทำใหม่ ให้ถือว่าพินัยกรรมฉบับเก่าถูกเพิกถอนไปแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับการทำพินัยกรรม หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ และวันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ